สวัสดีครับ และยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง คุณรู้ไหม พื้นที่ที่เราจะมาร่วมกันสำรวจเรื่องราวของชีวิต ปรัชญา และความลับของร่างกายที่ส่งผลต่อจิตวิญญาณของเรา วันนี้ผมอยากชวนทุกท่านวางภาระที่หนักอึ้งลงสักครู่ แล้วลองจินตนาการถึงช่วงเวลาที่เรามักจะละเลยมากที่สุด ช่วงเวลาที่เราคิดว่าเป็นเพียงการปิดสวิตช์เครื่องจักรที่ชื่อว่าร่างกาย เพื่อรอเวลาให้เช้าวันใหม่มาถึง ช่วงเวลานั้นคือการนอนหลับครับ ในโลกยุคปัจจุบันที่หมุนเร็วอย่างบ้าคลั่ง สังคมที่เชิดชูคนทำงานหนัก สังคมที่บอกเราว่า อย่าหลับถ้าอยู่อย่างไม่รวย หรือคนสำเร็จเขานอนกันวันละ4 ชั่วโมง คำพูดเหล่านี้กลายเป็นค่านิยมที่กดทับเราไว้ทำให้เรารู้สึกผิดทุกครั้งที่หัวถึงหมอนเร็วเกินไป ทำให้เราพยายามฝืนถ่างตาด้วยกาแฟแก้วที่ 3 เพื่อปั่นงานให้เสร็จ เพื่อตอบอีเมลลูกค้า หรือเพียงเพื่อไถหน้าจอโทรศัพท์ ดูชีวิตดีๆ ของคนอื่น จนกระทั่งเวลาล่วงเลยไปถึงตี 2ตี 3เราทำแบบนั้น เพราะเราเชื่อลึกๆว่า การนอนคือการเสียเวลา การนอนคือความเกียจคร้าน และถ้าเราลดเวลานอนลงได้ เราจะมีเวลาสร้างชีวิตมากขึ้น แต่คุณรู้ไหมครับว่า ความเชื่อนั้นอาจจะเป็นกับดักที่อันตรายที่สุดที่ทำลายศักยภาพสมองของคุณโดยไม่รู้ตัว เพราะในความมืดมิดที่คุณหลับไหล ในความเงียบสงบที่คุณไม่รับรู้เรื่องราวใด ๆ กลับมีมหกรรมอันยิ่งใหญ่เกิดขึ้นภายในกะโหลกศีรษะของคุณ มีทีมงานนับล้านชีวิตที่ตื่นขึ้นมาทำงานอย่างขมักเขม้น เพื่อซ่อมแซม จัดระเบียบ และชำระล้าง เพื่อให้คุณตื่นมาเป็นคุณคนใหม่ที่ดีกว่าเดิม เรื่องราวในวันนี้จะพาคุณไปไขความลับของสมองในยามค่ำคืน ผ่านเรื่องราวของผู้ชายคนหนึ่ง ที่เคยหลงทางอยู่ในกับดักของการอดนอน จนเกือบต้องสูญเสียทุกอย่างไปครับ เรื่องราวของเราในวันนี้เริ่มต้นที่ชีวิตของผู้ชายคนหนึ่ง ชื่อว่านนท์ครับ นนท์เป็นชายวัย 42 ปี ดำรงตำแหน่ง Creative Director ของบริษัทโฆษณาชื่อดังระดับประเทศ หากมองจากภายนอก ชีวิตของนนท์คือภาพฝันของใครหลายคน เขาแต่งตัวดี ขับรถยุโรป มีลูกน้องในทีมที่เก่งกาจและได้รับรางวัลผลงานโฆษณายอดเยี่ยมมานับไม่ถ้วน แต่นั่นคือภาพที่คนอื่นเห็นในตอนกลางวันครับ ภาพลักษณ์แห่งความสำเร็จที่ถูกฉาบด้วยรอยยิ้มที่มั่นใจ ทว่าความเป็นจริงของนนท์กลับต่างออกไปอย่างสิ้นเชิง นนท์คือนิยามของคำว่า มนุษย์งานที่สมบูรณ์แบบ เขาเชื่ออย่างสุดหัวใจว่า การนอนคือศัตรูของความสำเร็จ กิจวัตรประจำวันของนนท์เริ่มต้นตั้งแต่ตี 5ไม่ใช่ด้วยความสดชื่น แต่ด้วยเสียงนาฬิกาปลุกที่เขากดเลื่อนไปแล้ว3รอบ เขาลากสังขารที่หนักอึ้งลุกจากเตียง สิ่งแรกที่ทำไม่ใช่การสูดอากาศบริสุทธิ์ แต่คือการคว้าสมาร์ทโฟนขึ้นมา เช็คอีเมลและกรุ๊ปไลน์งาน สมองของเขาถูกกระตุ้นด้วยแสงสีฟ้าและข้อมูลปัญหาตั้งแต่วินาทีแรกที่ลืมตา จากนั้นเขาก็จะอัดคาเฟอีนเข้าสู่ร่างกาย กาแฟดำแก้วเข้มคือเพื่อนแท้ที่เขาขาดไม่ได้ วันละ 3-4 แก้ว เพื่อพยุงให้สมองที่ล้าเหมือนยางรถยนต์ที่ลมรั่ว สามารถวิ่งต่อไปได้จนจบวัน นนท์มักจะกลับถึงคอนโดหรูใจกลางเมืองตอนเกือบเที่ยงคืน ร่างกายเขาเหนื่อยล้าจนแทบจะแหลกสลาย แต่สมองของเขากลับไม่ยอมหยุดทำงาน ความคิดเรื่องงาน โปรเจกต์ที่ยังไม่เสร็จ คำพูดของลูกค้าที่ตำหนิงานเมื่อเช้า และความกังวลถึง deadline ในวันพรุ่งนี้ วนเวียนอยู่ในหัวเหมือนม้าหมุนที่ไม่มีวันหยุด นนท์พยายามข่มตานอน แต่เขาก็ทำไม่ได้ เขาจึงจบลงด้วยการเปิดซีรีส์ดู หรือไถโซเชียลมีเดียไปเรื่อยๆ จนเกือบตี 2ตี 3เป็นวงจรชีวิตแบบนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่านานนับปี ความขัดแย้งภายในใจของนนท์เริ่มก่อตัวขึ้นอย่างเงียบเชียบและรุนแรง ในช่วงหลังๆมานี้ เขาเริ่มรู้สึกว่าตัวเองไม่เหมือนเดิม สมองที่เคยเฉียบคม เคยคิดไอเดียได้ปรูดปราด กลับกลายเป็นสมองที่ตื้อตัน เหมือนมีหมอกหนาปกคลุมอยู่ตลอดเวลา เขาเริ่มลืมเรื่องง่ายๆ เช่น ลืมว่าวางกุญแจรถไว้ไหน ลืมชื่อลูกน้องคนใหม่ หรือแม้กระทั่งลืมคำพูดที่ตัวเองกำลังจะพูดกลางห้องประชุม อารมณ์ของเขาแปรปรวนง่ายดาย จากคนที่เคยสุขุมนุ่มลื่น กลายเป็นคนขี้หงุดหงิด ขี้โมโห เสียงดังใส่ลูกน้องเพียงเพราะเรื่องฟอนต์ตัวหนังสือผิดไปนิดเดียว ความคิดสร้างสรรค์ที่เคยเป็นจุดเด่นของเขาเหือดหายไป เขาทำได้เพียงผลิตงานซ้ำๆเดิมๆที่ไร้ชีวิตชีวา นนท์บอกกับตัวเองเสมอว่า ฉันแค่เหนื่อย เดี๋ยวปิดโปรเจกต์นี้เสร็จค่อยพัก แต่คำว่าเดี๋ยวค่อยพักนั้นไม่เคยมาถึงจริงๆ ยิ่งเขารู้สึกว่าประสิทธิภาพตกลง เขายิ่งพยายามอัดเวลาทำงานเข้าไปมากขึ้น เพื่อตัดเวลานอนลงอีก เพื่อหวังจะชดเชยงานที่ทำไม่ทัน แต่นั่นกลับยิ่งทำให้ทุกอย่างแย่ลง เขาเหมือนที่กำลังจมน้ำและพยายามตะเกียกตะกาย แต่ยิ่งดิ้นก็ยิ่งจมลงไปในความมืดมนของความเหนื่อยล้าสะสม จนกระทั่งวันหนึ่ง จุดเปลี่ยนสำคัญของชีวิตก็มาถึง วันนั้นเป็นวันที่นนท์ต้องนำเสนอผลงาน Big Pitch ให้กับลูกค้ารายใหญ่ที่สุดของปี เป็นโปรเจกต์ที่จะชี้ชะตาโบนัสของทุกคนในทีม นนท์เตรียมตัวมาอย่างหนัก หรือพูดให้ถูกคือ เขาอดนอนมาอย่างหนัก เพื่อเตรียมสไลด์จนถึงตี 4และตื่นมาตอน6โมงเช้าด้วยอาการมึนงง ในห้องประชุมที่ OR ลูกค้าระดับผู้บริหารนั่งเรียงรายรอฟังไอเดีย นนท์เดินออกไปหน้าห้องด้วยความมั่นใจที่พยายามสร้างขึ้น เขาเริ่มพูดบทนำที่ซ้อมมาเป็นร้อยรอบ แต่แล้วทันทีที่เขาหันไปมองสไลด์หน้าถัดไป จู่ๆไฟในสมองของเขาก็ดับวูบลง มันไม่ใช่แค่การลืมบท แต่มันคือความว่างเปล่าสีขาวโพลน เขาจำไม่ได้ว่าคอนเซปต์หลักของงานคืออะไร เขาจำไม่ได้แม้กระทั่งว่าตัวเองกำลังจะสื่อสารอะไรกับใคร ความเงียบเข้าปกคลุมห้องประชุม 10 วินาที 20 วินาที ที่ยาวนานเหมือนชั่วกัปชั่วกัลป์ เหงื่อกาฬไหลท่วมตัว สายตาของลูกน้องที่มองมาด้วยความตกใจ สายตาของลูกค้าที่มองมาด้วยความสงสัย นนท์พยายามเค้นสมอง แต่เหมือนเกียร์ในหัวของเขามันขัดกันจนหยุดนิ่ง ในที่สุดเขาทำได้เพียงกล่าวขอโทษ และขอเวลาสักครู่ ก่อนจะเดินออกจากห้องประชุมไป แล้วทรุดตัวลงนั่งที่บันไดหนีไฟ ความพ่ายแพ้ถาโถมเข้ามา เขาไม่ได้แค่เสียหน้า แต่เขารู้สึกว่าเขากำลังเสียตัวเองไป หลังจากเหตุการณ์นั้น นนท์ถูกสั่งพักงาน2 สัปดาห์ เพื่อให้ไปจัดการตัวเอง เขาขับรถออกจากกรุงเทพอย่างไร้จุดหมาย เขาไม่อยากกลับคอนโด ไม่อยากเห็นคอมพิวเตอร์ เขาขับรถมุ่งหน้าไปทางภาคเหนือ เพียงเพราะอยากหนีไปให้ไกลที่สุด จนกระทั่งรถของเขามาจอดที่หมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่งในหุบเขา ที่ซึ่งเวลาดูเหมือนจะเดินช้ากว่าโลกภายนอก ที่นี่ไม่มีตึกสูง ไม่มีแสงสี มีเพียงอากาศเย็นสบายและบ้านไม้เก่าแก่ ในคืนที่สองของการพักผ่อน นนท์ยังคงนอนไม่หลับเช่นเคย เขาสะดุ้งตื่นขึ้นมากลางดึกด้วยความเคยชิน เดินออกมาเดินเล่นในตรอกเล็กๆ ของหมู่บ้าน ท่ามกลางความเงียบสงัดที่มีเพียงเสียงจิ้งหรีดเรไร นนท์สังเกตเห็นแสงไฟสีส้มสลัวสลัวลอดออกมาจากหน้าต่างของบ้านไม้หลังเล็กๆ ที่ท้ายซอย ด้วยความสงสัย เขาจึงเดินเข้าไปใกล้และมองผ่านกระจกเข้าไป สิ่งที่เขาเห็นคือชายชราผมสีดอกเลาคนหนึ่ง สวมแว่นขยายที่ตาข้างหนึ่งกำลังก้มหน้าก้มตาทำงานบางอย่างกับกลไกขนาดจิ๋วบนโต๊ะที่เต็มไปด้วยฟันเฟืองและสปริงเล็กๆ นนท์ยืนมองด้วยความสนใจ จนกระทั่งชายชราเงยหน้าขึ้นมา สบตาแล้วยิ้มให้ พร้อมกวักมือเรียกให้เข้าไปข้างใน นอนไม่หลับหรือพ่อหนุ่ม ชายชราเอ่ยถามด้วยน้ำเสียงที่แหบพร่า แต่กังวานและอบอุ่น นนท์พยักหน้าเบาๆ ก่อนจะถือวิสาสะเดินเข้ามาในร้าน กลิ่นน้ำมันเครื่องเก่าผสมกับกลิ่นไม้หอมแตะจมูก บนผนังร้านเต็มไปด้วยนาฬิกาโบราณนับร้อยเรือน ทั้งนาฬิกาตั้งพื้น นาฬิกาแขวน และนาฬิกาพก แต่ที่น่าแปลกคือ ทุกเรือนหยุดเดิน มีเพียงเรือนเดียวที่ชายชรากำลังซ่อมอยู่ เท่านั้นที่เริ่มส่งเสียงติ๊ก ตอก เบาๆ ผมชื่อลุงเชื้อ ชายชราแนะนำตัว แล้วพ่อหนุ่มล่ะ หน้าตาดูเหมือนแบกโลกไว้ทั้งใบเลยนะ นนท์ถอนหายใจแล้วเล่าเรื่องราวคร่าวๆให้ลุงเชื้อฟัง ทั้งเรื่องงาน เรื่องความเครียด และเรื่องที่เขานอนไม่หลับและสมองตื้อตัน ผมรู้สึกว่าเวลา 24 ชั่วโมงมันไม่พอครับลุง ผมพยายามตื่นให้นานที่สุดเพื่อทำงาน แต่ผลลัพธ์มันกลับแย่ลง ผมไม่เข้าใจว่าทำไม ลุงเชื้อวางไขควงอันเล็กในมือลง แล้วหยิบฟันเฟืองสีทองชิ้นจิ๋วขึ้นมาส่องกับแสงไฟ พ่อหนุ่ม รู้ไหมว่าทำไมลุงถึงต้องมานั่งซ่อมนาฬิกาตอนดึกดึกดื่นแบบนี้ ทำไมไม่ซ่อมตอนกลางวันที่มีแสงสว่าง นนท์ส่ายหน้า ไม่ทราบครับ อาจจะเพราะเงียบดีมั้งครับ นั่นก็ส่วนหนึ่ง ลุงเชื้อตอบ แต่เหตุผลที่แท้จริงคือ กลไกของนาฬิกาพวกนี้มันละเอียดอ่อนมาก ในตอนกลางวัน โลกมันสั่นสะเทือน ด้วยเสียงรถ เสียงผู้คน อุณหภูมิที่เปลี่ยนแปลง ความวุ่นวายเหล่านั้นทำให้ฟันเฟืองพวกนี้ขยายตัวและหดตัวไม่เท่ากัน การจะปรับจูนให้มันเที่ยงตรงที่สุด ต้องทำในยามที่โลกสงบลง ยามที่ทุกอย่างเย็นลงและนิ่งสนิท การซ่อมแซมที่แท้จริงจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อหยุดการใช้งานมันเท่านั้น ลุงเชื้อหันมามองหน้านนท์ด้วยสายตาที่ลึกซึ้ง สมองของพ่อหนุ่มก็เหมือนนาฬิกาเรือนนี้แหละ พ่อหนุ่มใช้งานมันเดินติ๊กต๊อกต๊อกเร่งให้มันเดินเร็วขึ้นเพื่อแข่งกับเวลา แต่ไม่เคยหยุดให้มันได้รับการซ่อมบำรุงเลย พ่อหนุ่มคิดว่าการนอนคือการปิดเครื่อง แต่จริงๆ แล้วการนอนคือเวลาที่ช่างซ่อมนาฬิกาในสมองของพ่อหนุ่มจะออกมาทำงานต่างหาก ช่างซ่อมนาฬิกาในสมอง นนทวนคำด้วยความฉงน ใช่ ลุงเชื้อลุกขึ้น เดินไปหยิบกาน้ำชา รินใส่ถ้วยดินเผาแล้วยื่นให้นนท์พ่อหนุ่มรู้ไหม นักวิทยาศาสตร์เขาค้นพบความลับที่น่าทึ่งมาก เมื่อเราหลับ เซลล์สมองของเราจะหดตัวลงเล็กน้อย เพื่อเปิดช่องว่างให้น้ำไขสันหลังไหลเข้ามา เหมือนกับการเปิดก๊อกน้ำแรงๆ เพื่อชะล้างสิ่งสกปรก สิ่งสกปรกพวกนี้คือสารพิษที่เกิดจากการคิด การเครียด การทำงานหนักของเซลล์สมองตลอดทั้งวัน สารพิษพวกนี้ถ้าสะสมไว้นานๆ มันจะเกาะตัวกันเหมือนสนิมทำให้สมองฝืด คิดอะไรไม่ออก หลงหลงลืมลืม และกระบวนการล้างพิษนี้มันทำได้เฉพาะตอนที่เราหลับลึกเท่านั้น ถ้าพ่อหนุ่มไม่นอน ก็เหมือนพ่อหนุ่มไม่ยอมให้เทศบาลมาเก็บขยะในหัวสมอง ขยะมันก็เน่าเหม็น พอกพูนจนทับถมความคิดดีๆ ไปหมด คำพูดของลุงเชื้อเหมือนค้อนปอนที่ทุบลงกลางใจนนท์เขาเริ่มเห็นภาพตัวเองที่พยายามขับรถที่กระจกหน้าเต็มไปด้วยโคลนตม แต่แทนที่จะจอดรถเพื่อล้างกระจก เขากลับพยายามเหยียบคันเร่งให้เร็วขึ้น ยังไม่หมดแค่นั้นนะ ลุงเชื้อกลับมานั่งที่โต๊ะทำงาน พ่อหนุ่มบอกว่าคิดงานไม่ออกใช่ไหม สมองคนเราน่ะ มหัศจรรย์กว่าคอมพิวเตอร์ ตอนกลางวันที่เราตื่น เราเหมือนกำลังโยนข้อมูลใส่กล่องเก็บของ โยนโยนเข้าไปจนล้น แต่ตอนที่เราหลับ สมองส่วนที่เรียกว่าฮิปโปแคมปัสจะทำงานเหมือนบรรณารักษ์ผู้ชาญฉลาด มันจะคัดเลือกความทรงจำว่าอันไหนสำคัญควรเก็บเข้าคอร์เท็กซ์หรือห้องสมุดถาวร อันไหนไร้สาระก็โยนทิ้งไป ที่สำคัญที่สุดคือ มันจะทำหน้าที่เชื่อมโยงข้อมูล มันจะเอาเรื่องที่เราเจอวันนี้ไปผูกกับเรื่องที่เราเจอเมื่อ 10 ปีก่อน แล้วเกิดเป็นปิ๊งแวบหรือไอเดียใหม่ๆ พลังแห่งความคิดสร้างสรรค์ไม่ได้เกิดตอนเราเค้นสมองหน้าคอมหรอกพ่อหนุ่ม แต่มันเกิดตอนที่เราปล่อยให้สมองจัดระเบียบตัวเองในความฝันต่างหาก นนนิ่งฟังอย่างตั้งใจ ความรู้สึกต่อต้านการนอนเริ่มคลายลง แปลว่าที่ผ่านมาผมกำลังทำร้ายตัวเอง ด้วยการไม่ยอมให้สมองได้จัดระเบียบ ถูกต้องลุงเชื้อยิ้ม พ่อหนุ่มเคยสังเกตไหม บางปัญหาที่คิดให้ตายก็คิดไม่ออก แต่พอหลับไปตื่นหนึ่ง ตื่นเช้ามากลับคิดออกอย่างง่ายดาย นั่นแหละคือฝีมือของช่างซ่อมยามค่ำคืน และอีกเรื่องที่สำคัญมากสำหรับคนขี้โมโหอย่างพ่อหนุ่มในตอนนี้ ลุงเชื้อชี้ไปที่หัวใจ อารมณ์ การนอนคือการบำบัดทางจิตตามธรรมชาติ ในขณะที่เราฝัน โดยเฉพาะช่วงที่เรียกว่า REM sleep สมองของเราจะย้อนกลับไปประมวลผลเหตุการณ์ที่กระทบกระเทือนจิตใจ แต่ในสภาวะที่ไร้สารเคมีแห่งความเครียด มันเหมือนการลอกเอาความเจ็บปวดออกจากความทรงจำทำให้เราตื่นมาแล้ว รู้สึกว่าเรื่องแย่ๆเมื่อวาน มันไม่ได้เลวร้ายขนาดนั้น แต่ถ้าพ่อหนุ่มไม่นอน ความเครียดนั้นก็ยังสดใหม่ บาดลึก และทำให้พ่อหนุ่มกลายเป็นคนอารมณ์ร้ายอย่างที่เป็นอยู่นี่ไง บรรยากาศในร้านนาฬิกาเงียบลงอีกครั้ง แต่คราวนี้เป็นความเงียบที่เต็มไปด้วยความเข้าใจ นนท์มองดูนาฬิกาเรือนเล็กในมือลุงเชื้อ ที่ตอนนี้กลับมาเดินได้อย่างเที่ยงตรงอีกครั้ง การนอนไม่ใช่การหนีปัญหา แต่คือการเตรียมอาวุธให้พร้อมที่สุด เพื่อไปสู้กับปัญหาในวันพรุ่งนี้ ลุงเชื้อสรุป พ่อหนุ่มลองวางใจลงเถอะ คืนนี้กลับไปที่พัก ไม่ต้องตั้งนาฬิกาปลุก ไม่ต้องดูมือถือ ปล่อยให้ร่างกายมันทำหน้าที่ของมัน ให้ช่างซ่อมในหัวสมองเขาได้ทำงานของเขา เชื่อลุงสิ เครื่องจักรที่ได้รับการดูแลดี จะทำงานได้ไกลกว่าเครื่องจักรที่ถูกใช้งานจนพัง คำสอนของลุงเชื้อในคืนนั้นไม่ได้ซับซ้อนด้วยศัพท์วิชาการ แต่มันลึกซึ้งด้วยสัจธรรมแห่งธรรมชาติ นนท์เดินกลับที่พักด้วยความรู้สึกที่เปลี่ยนไป เขาไม่ได้มองเตียงนอนเป็นศัตรูอีกแล้ว แต่มองมันเป็นแท่นชาร์จพลังงาน และห้องทำงานลับของสมอง คืนนั้นนนท์ทำตามที่ลุงเชื้อบอก เขาปิดโทรศัพท์มือถือเก็บใส่ลิ้นชัก อาบน้ำอุ่นๆ ปรับอุณหภูมิห้องให้เย็นสบาย แล้วเมื่อหัวถึงหมอน แทนที่จะกังวลเรื่องงาน เขากลับจินตนาการถึงภาพช่างตัวจิ๋วนับล้านคนกำลังถือไม้กวาดและเครื่องมือช่าง เดินพาเหรดออกมาทำความสะอาดสมองของเขา เขาปล่อยวาง ลมหายใจค่อยๆช้าลง และดำดิ่งสู่ห้วงนิทราที่ลึกที่สุดในรอบหลายปี ในความฝันคืนนั้น นนท์ฝันเห็นภาพงานศิลปะที่สวยงาม รูปร่างแปลกตา สีสันสดใส มันมาจากการผสมผสานของโจทย์งานที่เขาติดขัดอยู่ เขากับความทรงจำในวัยเด็กที่เขาวิ่งเล่นในทุ่งดอกไม้ ความเชื่อมโยงที่น่าอัศจรรย์เกิดขึ้นโดยที่เขาไม่ต้องพยายาม เช้าวันรุ่งขึ้น นนท์ตื่นขึ้นมาเองโดยไม่มีเสียงนาฬิกาปลุก แสงแดดอ่อนๆลอดผ่านม่านเข้ามา สิ่งแรกที่เขารู้สึกไม่ใช่ความหนักอึ้ง แต่คือความเบาและความใส ราวกับว่าหมอกควันที่เคยปกคลุมสมองถูกพัดหายไปจนหมดสิ้น เขาลุกขึ้นบิดขี้เกียจสูดลมหายใจเต็มปอด และทันใดนั้น ไอเดียการแก้ไขงานพิชที่ล้มเหลวไป ก็ผุดขึ้นมาในหัวอย่างชัดเจน มันไม่ใช่ไอเดียที่ซับซ้อน แต่มันคือคำตอบที่เรียบง่ายและทรงพลัง ซึ่งเขาเค้นหาแทบตายก็ไม่เจอเมื่อสัปดาห์ก่อน นนท์ใช้เวลาที่เหลือในการพักผ่อนด้วยตารางชีวิตใหม่ เขาเข้านอน4 ทุ่ม ตื่น6 โมงเช้า ออกไปวิ่งสูดอากาศ และดื่มด่ำกับธรรมชาติ ร่างกายและจิตใจของเขาฟื้นฟูขึ้นอย่างรวดเร็ว หน้าตาที่เคยหมองคล้ำกลับมาสดใส แววตาที่เคยแข็งกร้าวกลับมามีความเมตตาและขี้เล่นเหมือนเดิม เมื่อครบกำหนดพักงาน นนท์กลับไปที่กรุงเทพ เขาไม่ได้กลับไปเป็นนนท์คนบ้างานคนเดิม แต่เขาคือนนท์ผู้บริหารเวลา เขาเลิกค่านิยมการตอบไลน์ดึกๆ และบอกลูกน้องทุกคนว่า หลัง3 ทุ่มคือเวลาพักผ่อน ห้ามคุยเรื่องงาน ถ้าใครนอนไม่พอสมองไม่แล่น ไม่ต้องมาทำงาน ผลลัพธ์ที่ได้น่าทึ่งมากครับ ทีมงานของเขามีความสุขขึ้น งานที่ผลิตออกมามีคุณภาพสูงขึ้นอย่างเห็นได้ชัด นนท์กลับไปขอโอกาสลูกค้าเจ้าเดิม เพื่อนำเสนอใหม่อีกครั้ง และด้วยสมองที่สดใส พลังงานที่เต็มเปี่ยม และไอเดียที่ตกผลึกมาจากการนอนหลับที่ดี เขาไม่เพียงแค่ชนะใจลูกค้าได้เท่านั้น แต่เขายังได้รับคำชมว่าเป็น present ที่ยอดเยี่ยมที่สุดในปีนั้น นนท์ได้เรียนรู้แล้วว่า พลังสมองที่แท้จริงไม่ได้มาจากการฝืนใช้มัน แต่มาจากการดูแลรักษามัน การนอนหลับคือรากฐานของความฉลาดทางอารมณ์ ความคิดสร้างสรรค์และความจำ มันคือกุญแจดอกสำคัญที่ไขสู่ศักยภาพสูงสุดของมนุษย์ ที่เราทุกคนมีอยู่ในตัว แต่เรามักจะทำหล่นหายไประหว่างทางของการใช้ชีวิต เรื่องราวของนนท์และบทเรียนจากลุงเชื้อช่างซ่อมนาฬิกาในหุบเขา คงจะทำให้คุณผู้ฟังได้ฉุกคิดนะครับว่า วันนี้เรากำลังใช้งานเครื่องจักรชีวภาพที่ล้ำค่าที่สุดของเราอย่างโหดร้ายเกินไปหรือเปล่า เรากำลังมองข้ามความลับที่น่าทึ่งที่ธรรมชาติมอบให้เราไปหรือไม่ สมองของคุณพร้อมจะทำงานให้คุณอย่างถวายหัวครับ ขอเพียงแค่คุณให้เวลาเขาสักนิด ให้เวลาเขาได้เก็บกวาดบ้าน ให้เวลาเขาได้ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ และให้เวลาเขาได้จัดระเบียบความทรงจำอันยุ่งเหยิง เพื่อเปลี่ยนมันให้กลายเป็นปัญญาในเช้าวันใหม่ คืนนี้ก่อนที่คุณจะหลับตาลง ลองขอบคุณตัวเอง ขอบคุณสมองที่พาคุณฝ่าฟันอุปสรรคมาทั้งวัน แล้วอนุญาตให้ตัวเองได้พักผ่อนอย่างแท้จริง ปิดจอ ปิดแสง ปิดเสียงรบกวน และเปิดประตูสู่โรงงานมหัศจรรย์ในยามค่ำคืน เพราะการนอนหลับที่ดีคือจุดเริ่มต้นของชีวิตที่ตื่นรู้และเปี่ยมพลังครับ หวังว่าเรื่องราวในวันนี้จะเป็นเหมือนนิทานก่อนนอนที่ช่วยกล่อมเกลาจิตใจ และเตือนสติให้คุณหันมารักการนอนมากขึ้นนะครับสำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านได้พบกับความสงบในทุกขณะจิต และมีการนอนหลับที่เปี่ยมไปด้วยคุณภาพ ตื่นมาพร้อมกับสมองที่สดใสในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ